บทที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หยางเฉินจำได้ว่าชื่อของสมุนไพรชนิดนี้คือหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกร กล่าวกันว่าสมุนไพรชนิดนี้ต้องใช้เวลานานนับหมื่นปีจึงจะเติบโตจนห่างจากพื้นดินเพียง สองถึงสาม เซนติเมตรและออกดอกเล็กๆ มันเติบโตช้ามากและดูธรรมดามาก เนื่องจากรูปลักษณ์ของมันไม่ได้แผ่พลังจิตวิญญาณ คนส่วนใหญ่จึงปฏิบัติกับมันเหมือนวัชพืชและไม่สนใจที่จะเหยียบมันจนตายด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามพลังชี่ในใบและเง่าของหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรนี้ช่างน่ากลัวอย่างยิ่ง ว่ากันว่าเป็นสมุนไพรที่มีพลังชี่มากที่สุดในโลก เมื่อหยางเฉินเห็นบันทึกโดยประมาณในเวลานั้น หลังจากเห็นลักษณะเฉพาะของหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรนี้ เขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะเขาเชื่อว่ามันไม่มีอยู่แน่นอน แม้จะเห็นภาพสมุนไพรนี้แล้วแต่หยางเฉินกลับไม่เชื่อเลย แต่จนกระทั่งขณะนี้เองที่หยางเฉินได้เห็นมันด้วยตาของเขาเอง และเขาได้ค้นพบว่าสมุนไพรชนิดนี้มีความมหัศจรรย์ตามที่บันทึกไว้จริงๆ อย่างไรก็ตามในส่วนของหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกร มันไม่ชัดเจนว่าพลังชีภายในนั้นอุดมสมบูรณ์จริงหรือไม่ และหยางเฉินก็ไม่ได้ทำลายมันตามความประสงค์ เมื่อเขาเห็นสมุนไพรนี้แล้วก็หมายความว่ามันต้องมีค่ามากแน่ๆอย่างไร ก็ตามหนังสือโบราณทั้งเล่มได้บันทึกเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดนี้ และวิธีการทำให้บริสุทธิ์ไว้แล้ว หยางเฉินไม่เคยคิดถึงเรื่องการบรรลุความเป็นอมตะหรืออะไรประมาณนั้นเลย ตอนนี้เขาเพียงรู้ว่าสมุนไพรนี้เป็นสมบัติและเขาต้องนำมันกลับไปด้วย ในขณะนี้หยางเฉินก็ตระหนักได้เช่นกันไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาค้นพบแสงประหลาดนั้นเมื่อเขาอยู่ห่างออกไปกลายเป็นแสงสีทองที่เปล่งออกมาจากดอกไม้ของหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกร มันเป็นสมุนไพรวิเศษจริงๆ ฉันเกือบจะพลาดมันไปแล้ว หยางเฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ เพราะตอนนี้เขาเกือบจะหันหลังแล้วจากไป ในขณะนี้หญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกร ถือเป็นสมุนไพรที่ล้ำค่าที่สุดในดินแดนสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ท้องฟ้ามืดสนิทในขณะนี้ และหยางเฉินรู้สึกหนาวเย็นไปทั่วราวกับว่ามีดวงตาจำนวนนับไม่ถ้วนจ้องมองมาที่เขา แต่เมื่อเขาขยายความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาออกไปเพื่อตรวจสอบ ก็พบว่าไม่มีอะไรอยู่เลย ความรู้สึกนี้ค่อนข้างคล้ายกับความรู้สึกของหยางเฉินที่วิหารบนภูเขาก่อนหน้านี้ แต่ความรู้สึกนั้นดูเหมือนจะเป็นแค่การจ้องมองเท่านั้น ที่นี่เขารู้สึกราวกับว่ามีดวงตาจ้องมองเขาจากทุกทิศทุกทาง แม้กระทั่งด้านบนและด้านล่างของเขา กลิ่นเลือดค่อยๆออกมาทางปลายจมูก จู่ๆเส้นผมของหยางเฉินก็ลุกตั้งขึ้น และลางสังหรณ์ร้ายก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาอย่างอธิบายไม่ถูก ความรู้สึกถึงวิกฤตที่ไม่อาจอธิบายนี้ได้ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่สามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจน และออร่าก็แข็งแกร่งยิ่งกว่าสัตว์ร้ายตัวก่อนๆเสียอีก หยางเฉินมักรู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างกระโดดออกมาในวินาทีถัดไป หยางเฉินพูดในใจว่าเขาไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไป ดังนั้นเขาจึงรีบนั่งยองๆลง และเก็บหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิต มังกรในตำนานด้วยมือทั้งสองข้างอย่างระมัดระวัง ในตอนแรกหยางเฉินคิดว่าสมุนไพรชนิดนี้คงไม่มีวันมีอยู่ แต่ตอนนี้เขาอยากจะเก็บมันด้วยมือของเขาเอง ในตอนที่มือของหยางเฉินเพิ่งสัมผัสสมุนไพร เขาก็รู้สึกถึงความตกใจที่ออกมาจากสมุนไพร ซึ่งกระทบเขาโดยตรง และทำให้เขาต้องละมือออกไป และร่างกายของเขาก็ถอยหลังไป สองสาม เก้า อย่างรวดเร็ว งั้นฉันเดาว่าบันทึกคงไม่ได้กล่าวถึงเรื่องไฟฟ้าที่มันสร้างจากสิ่งนี้หรอก อาจเป็นเพราะฉันอ่านไม่ละเอียดก็ได้ หยางเฉินรู้สึกสับสนชั่วขณะและแขนของเขาทั้งข้างก็รู้สึกชาและอ่อนแรง ในชั่วขณะหนึ่งหยางเฉินรู้สึกกลัวเล็กน้อยที่จะเก็บสมุนไพรอีกครั้ง หากเขาได้รับบาดเจ็บอีกครั้ง เขาก็อาจจะไม่สามารถออกจากที่นี่ไปได้ บทที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบ แม้ว่าหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรที่แปลกประหลาดจะทำให้หยางเฉินรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อย แต่หลังจากคิดดูอีกครั้งหยางเฉินก็ตัดสินใจลองอีกครั้ง เนื่องจากหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรนี้แปลกมาก มันจึงต้องมีคุณค่ามาก บางทีมันอาจจะมีผลกระทบบางอย่างที่ถูกบันทึกไว้ในหนังสือโบราณ แม้ว่าจะไม่สามารถบรรลุความเป็นอมตะได้ แต่คาดว่ามันน่าจะมีผลในการทำให้ผู้คนยังคงความอ่อนเยาว์อยู่ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหยางเฉินยังคงอยากจะลองดูและพยายามอย่างดีที่สุด เพื่อเอาหญ้าชีวิตนิรันดร์ดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรออกไปพร้อมๆกับรากและดินของมัน นี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของหยางเฉินในเหวแห่งนี้ นี่ไม่ได้หมายความว่าหยางเฉินไม่มีความสามารถที่จะลองอีกครั้ง แต่เขาพร้อมที่จะกลับสู่หุบเขายาแล้ว เรื่องราวในโลกบูโบราณถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ผู้คนรอบข้างเขาจะต้องพัวพันเพราะเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในโลกบูโบราณนี้ไม่มีเรื่องสำคัญอื่นใดอีก เขาไม่สามารถอยู่ในหุบเขายาสวรรค์ต่อไปได้เพียงเพื่อสมุนไพรแปลกๆนี้ หยางเฉินจึงหมุนเวียนพลังภายในของเขาเพื่อปกป้องตัวเอง จากนั้นก้าวต่อไปข้างหน้าและยื่นมือออกอย่างระมัดระวัง ครั้งนี้ความรู้สึกที่ได้มันก็เหมือนถูกไฟฟ้าช็อตด้วย หยางเฉินไม่กลัวแรงดันไฟฟ้าธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่แรงดันไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจากสมุนไพรตรงหน้าเขาทำให้หยางเฉินหน้าบูดบึ้ง ซึ่งเพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าแรงดันไฟฟ้านั้นน่ากลัวแค่ไหน หากร่างกายของหยางเฉินเปราะบางกว่านี้อีกนิด เขาคงกล้าพูดว่าสมุนไพรนี้คงไม่มีวันแตะต้องมันได้ หยางเฉินรู้สึกถึงความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสจากแรงดันไฟฟ้าที่รุนแรงและเริ่มขุดอย่างรวดเร็ว ขณะที่หยางเฉินขุดชั้นดินบางๆที่รากสมุนไพรออกไปใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เพราะเขารู้สึกถึงรัศมีอันตรายที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และขนตามร่างกายของเขาก็ลุกขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ หยางเฉินหยุดสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ทันที และหมุนเวียนพลังปราณของเขาอีกที เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ จิตสัมผัสทางจิตวิญญาณของหยางเฉินสำรวจบริเวณโดยรอบอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่เขาเห็นก็ยังคงเหมือนเดิม นอกจากศพของสัตว์ร้ายที่ถูกฆ่าก่อนหน้านี้แล้ว ก็ไม่มีใครยังหายใจอยู่เลย อย่างไรก็ตามความรู้สึกถึงวิกฤตที่รุนแรงนั้นราวกับว่ามันอยู่เคียงข้างเขา ดังนั้นหยางเฉินจึงขยายจิตสำนึกของเขาไปสำรวจพื้นดินและภูเขาโดยรอบ อย่างไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างใต้พื้นดินยังคงเป็นปกติ และไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นอีก ตุ้ม ขณะที่หยางเฉินกำลังใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาสำรวจร่างกายรอบๆตัวเขาภูเขาที่อยู่ถัดจากหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรก็พังทลายลงทันที และพื้นดินก็แตกร้าว หินกระจัดกระจายไปทั่วท้องฟ้าและมีรัศมีแห่งความหวาดกลัวสุดขีดระเบิดออกมาจากภูเขา แม้ว่าหยางเฉินจะเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้แล้ว แต่เขาก็ไม่คาดคิดว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างในภูเขาที่จะระเบิดออกมาในทันที ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวพัดเขาออกไปโดยตรง หยางเฉินเซไปมา ถ้าเขาไม่เร็วพอก้อนหินที่พุ่งลงมาจากด้านบนคงฟาดหัวเขาไปแล้ว เมื่อมองดูฉากตรงหน้าเขาหยางเฉินก็คิดกับตัวเองว่ามีบางอย่างผิดปกติ แค่การปรากฏตัวของคนคนนี้ก็ทำให้เกิดรัศมีแห่งความน่าสะพรึงกลัวแล้ว สามารถจินตนาการได้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาจะน่าสะพรึงกลัวขนาดไหน เมื่อก้อนหินทั้งหมดที่อยู่เหนือหัวของเขาล้มลงสู่พื้น หยางเฉินก็ค้นพบว่ารอยแตกร้าวเล็กๆในหิน ซึ่งเดิมทีนั้นพบหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิต มังกร ตอนนี้ได้แยกออกอย่างสมบูรณ์แล้ว เหมือนกับประตูหินขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางห้าหรือหกเมตร ทางเข้าถ้ำนั้นมืดสนิท แม้ว่าหยางเฉินจะใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อเข้าไป แต่เขาก็ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นภายใน หญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิต มังกร อันล้ำค่ายิ่งซึ่งเดิมอยู่บนพื้นไม่ปรากฏให้เห็นอีกต่อไป บางทีมันอาจจะถูกฝังอยู่ใต้ก้อนหิน หรือไม่ก็อาจถูกก้อนหินทุบ จนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เรื่องนี้ทำให้หยางเฉินรู้สึกเจ็บปวดในใจ แต่ขณะที่หยางเฉินกำลังคิดแสงสีทองก็ถูกปล่อยออกมาจากอากาศในถ้ำหินอีกครั้ง และแสงสีทองนี้มีความคล้ายคลึงอย่างยิ่งกับแสงสีทองที่ปล่อยออกมาจากหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกร บทที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด เรื่องนี้ทำให้หยางเฉินรู้สึกสับสนมาก เขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ไหมว่าหญ้าชีวิตนิรันดร์ดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรจะบินได้ หรือเป็นเพราะว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งสัมผัสหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรสองสามครั้ง และพยายามปลูกมัน ดังนั้นสมุนไพรจึงโกรธใช่หรือไม่ หรือจะเป็นสมุนไพรชนิดนี้มีคุณสมบัติทางจิตวิญญาณด้วยใช่ไหม นอกเหนือจากความเป็นไปได้นี้ หยางเฉินไม่สามารถคิดถึงความเป็นไปได้อื่นใดอีก หากสมุนไพรนั้นอยู่บนพื้นหยางเฉินก็ยังสามารถเข้าใจมันได้ แต่ขณะนี้สมุนไพรนั้นดูเหมือนจะลอยอยู่ในอากาศ ปัง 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 ขณะที่เขากำลังสงสัยอยู่นั้นก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากถ้ำทุกครั้งที่มีเสียงทุ้มต่ำ พื้นดินทั้งหมดก็สั่นสะเทือน และภูเขาก็สั่นสะเทือนราวกับว่าจะพังทลายลงมาเมื่อไรก็ได้ ทันใดนั้นหยางเฉินก็ค้นพบว่ามีร่างขนาดใหญ่เดินออกมาจากถ้ำหิน หยางเฉินสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนผ่านความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาว่านี่คือสัตว์ร้ายยักษ์สูงประมาณ สาม หรือ สี่ เมตรที่มีรูปร่างที่ดุร้ายอย่างยิ่ง สัตว์ร้ายตัวนี้มีขนสีน้ำตาลเข้มซึ่งพลิ้วไหวและยาวมากกว่า หนึ่ง เมตร ขนของมันเงางามมากและแม้จะอยู่ในคืนที่มืดสนิทมันก็ดูเหมือนจะเปล่งแสงที่แวววาวออกมา สัตว์ร้ายนั้นยืดหัวขนาดใหญ่ออกมาก่อน ตามด้วยร่างกายทั้งหมดของมันหลังจากออกจากถ้ำอย่างสมบูรณ์แล้ว สัตว์ร้ายก็ยืนขึ้นทันที แขนขาที่แข็งแรงเหล่านั้นหนาเท่ากับเอวของผู้ชายวัยผู้ใหญ่และมีกล้ามเนื้อมาก กำปั้นของสัตว์ร้ายนั้นใหญ่เท่ากับลูกบาสเกตบอล และกรงเล็บของมันก็คมเท่ากับมีด ปากขนาดใหญ่ของมันแม้จะยังไม่เปิด แต่ก็มีฟันสีขาวจำนวนหนึ่งงอกออกมาที่ส่วนบนและส่วนล่าง ริมฝีปากล่างมีฟันทั้งหมดเจ็ดซี่ข้างละสามซี่ และตรงกลางมีฟันที่ค่อนข้างยาวตั้งตรง ฟันซี่อื่นๆมีความยาวเพียงประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้น ในขณะที่ฟันตรงกลางมีความยาว สามสิบ เซนติเมตร มันมีฟันเพียงสองซี่บนริมฝีปากบน ซึ่งหันลงสู่พื้น โดยมีแต่ละซี่อยู่ด้านข้างของอีกซี่หนึ่งบนริมฝีปากล่างฟันทั้งสองซี่นี้มีความยาวประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตร แม้ว่าสัตว์ร้ายจะไม่เคลื่อนไหว แค่เห็นฟันอันแหลมคมและเรืองแสงก็เพียงพอที่จะสะกดจิตใจผู้คนได้แล้ว หยางเฉินรู้สึกกังวลเล็กน้อยในใจ หากถูกมันกัดจะมีการเจาะรูใหญ่ๆหลายแห่งตามร่างกาย แม้แต่หูของสัตว์ร้ายตัวนี้ยังดูเหมือนจะมีพลังโจมตีมหาศาล หูตั้งตรงและเคลื่อนไหวดูเหมือนมีดสั้นสองเล่มที่ตั้งตรง นอกจากนี้ยังมีเขาที่ด้านหลังศีรษะอีกด้วย แต่ต่างจากสัตว์ตัวก่อนๆตรงที่มีเขาสามเขาโดยเขาตรงกลางจะยาวกว่าส่วนอีกสองเขาข้างจะสั้นกว่าคล้ายกับส้อมตักมูล สัตว์เขาตรงกลางมีลักษณะเดียวกับฟันที่ยาวที่สุด ยาวอย่างน้อย ห้าสิบ หรือ หกสิบ เซนติเมตร และปลายแหลมมากแหลมเท่ากับเข็ม ดวงตาแดงก่ำคู่นั้นจ้องตรงไปที่หยางเฉิน ราวกับว่ามันเป็นมนุษย์มองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าและจากเท้าถึงศีรษะ ในที่สุดความรู้สึกดูถูกเหยียดหยามหยางเฉินก็ปรากฏอยู่ในดวงตาของมัน และในเวลาเดียวกันมันก็ดูรุนแรงเล็กน้อยด้วยเช่นกัน ในขณะนี้มีเพียงความตกตะลึงในดวงตาของหยางเฉิน และสีหน้าของเขาเคร่งขรึมมาก ความน่ากลัวของสัตว์ร้ายตัวนี้เกินกว่าที่หยางเฉินจะจินตนาการได้ สัตว์ร้ายตัวเดิมดูดุร้ายเพียงพอในสายตาของหยางเฉินแล้ว แต่รัศมีที่แผ่ออกมาจากสัตว์ร้ายขนาดยักษ์ตรงหน้าเขานั้นชัดเจนว่าแข็งแกร่งกว่าสัตว์ร้ายตัวเดิมทั้งหมดรวมกัน บทที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบสอง ยิ่งกว่านั้นสัตว์ร้ายตัวดังกล่าวยังมีกลิ่นเหม็นซึ่งทำให้หยางเฉินอยากจะอาเจียน อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดสำหรับหยางเฉิน สิ่งที่ทำให้หยางเฉินดูเหลือเชื่อ ก็คือการที่บนหัวของสัตว์ร้ายตัวนั้นมีวงแหวนโลหะ ซึ่งดูเหมือนห่วงทองคำของซุนหงอคง และยังมีอักษรบางตัวที่ไม่สามารถเข้าใจได้สลักอยู่ด้วย สัตว์ร้ายตัวนี้ถูกควบคุมโดยใครสักคนหรือไม่ ไม่เช่นนั้นทำไมมันถึงมีสิ่งนี้อยู่บนหัวของมัน มันดูเป็นสนิมชั้นเดาว่าคนที่อยู่เบื้องหลังมันไม่ได้ดูแลมันมาเป็นเวลานานแล้ว หยางเฉินเดาอยู่ในใจลึกๆ อย่างไรก็ตามหากมีวัตถุโลหะอยู่บนหัวของสัตว์ป่า ก็เป็นไปไม่ได้ที่มันจะใส่ไว้เองเพียงลำพัง แต่ใครกันล่ะที่เป็นคนวางสิ่งนี้ไว้บนนั้น และทำไมบุคคลนั้นถึงวางสิ่งนี้ไว้บนนั้น หรือจะเป็นเพื่อปราบสัตว์ร้ายตัวนี้ใช่ไหม หากเป็นเช่นนั้นก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นว่าสัตว์ร้ายตรงหน้าเรานั้นดุร้ายมากจนอาจมีพลังที่จะทำลายโลกได้ สัตว์ร้ายก้าวเข้ามาหาหยางเฉินทีละก้าว ในขณะที่หยางเฉินระงับความเคร่งขรึมในใจของเขา เขาแซงทำเป็นสงบ โดยยังคงยืนอยู่ที่เดิมและจ้องมองสัตว์ร้าย หยางเฉินกำลังคาดเดาที่มาของสัตว์ร้าย ขณะเดียวกันก็คาดเดาความแข็งแกร่งของมันด้วยเช่นกัน ในไม่ช้าหยางเฉินก็เดาได้คร่าวๆว่าสมุนไพรอันล้ำค่าในพื้นที่ขนาดใหญ่ เช่นนี้จะต้องไม่เติบโตขึ้นมาเอง เนื่องจากภายใต้สถานการณ์ปกติสมุนไพรต่างๆจะไม่สามารถเจริญเติบโตไปพร้อมกันและหนาแน่นเช่นนี้ได้ หยางเฉินเคยได้ยินมาว่าสมุนไพรอันล้ำค่าบางชนิดจะได้รับการปกป้องจากสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ สัตว์ร้ายตรงหน้าเขาชัดเจนว่ากำลังปกป้องหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกร หัวใจของหยางเฉินมั่นใจมากขึ้นทันทีถึงความล้ำค่าของหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกร กัน ในขณะนี้สัตว์ร้ายก็เปิดปากขึ้นทันทีและขู่คำรามใส่หยางเฉินแสดงให้เห็นถึงความไม่พอใจที่มีต่อหยางเฉินอย่างชัดเจน เมื่อมองไปที่ปากที่เต็มไปด้วยฟันของสัตว์ร้ายหยางเฉินก็ตกตะลึง ปากของสัตว์ร้ายเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคมแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่ทำให้หยางเฉินรู้สึกไม่น่าเชื่อก็คือหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรที่หายไปนั้นแท้จริงแล้วอยู่ที่ปลายลิ้นของสัตว์ร้ายนั่นเอง หยางเฉินเชื่อเสมอมาว่าหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรนั้นถูกทุบหรือจมลงไปใต้น้ำแต่เขาไม่เคยคิดว่ามันจะอยู่ในปากของสัตว์ร้ายตัวนี้ แม้แต่รากที่หนาแน่นของหญ้านี้ก็ยังอยู่บนลิ้นของสัตว์ร้ายและลิ้นของสัตว์ร้ายก็คือพื้นดินที่รากของหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรอยู่ ขณะที่หยางเฉินกำลังเตรียมปลูกหญ้าเลือดมังกรเขาได้ขยายความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อเข้าไปในพื้นดินเพื่อตรวจสอบและพบว่ารากของหญ้านี้ไม่ลึกณเวลานั้นเขาได้ค้นพบลิ้นของสัตว์ร้ายแล้วแต่เขาไม่คิดว่าพื้นดินจะเป็นลิ้นของสัตว์ร้าย จนกระทั่งขณะนี้เองที่หยางเฉินได้ค้นพบว่าสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นพื้นดินนั้นแท้จริงแล้วคือลิ้นของสัตว์ร้ายตัวนั้น โดยทั่วไปแล้วสมุนไพรอันมีค่าและสัตว์ผู้พิทักษ์จะถูกเก็บไว้ใกล้ๆเพื่อคอยดูแลพวกมัน แต่การป้องกันตัวของสัตว์ร้ายนั้นแปลกประหลาดมากคือมันยื่นลิ้นออกมาแตะพื้นโดยตรงและปล่อยให้สมุนไพรเจริญเติบโตบนลิ้นของมัน ในที่สุดหยางเฉินก็ตอบสนองไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะรู้สึกไฟฟ้าช็อตเมื่อเขาสัมผัสหญ้าชีวิตนิรันดร์แห่งดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรมาก่อนปรากฏว่าสิ่งนี้ถูกปล่อยออกมาจากลิ้นของสัตว์ร้ายยักษ์ตัวนี้ คาดว่านักบู๊โดยเฉลี่ยจะถูกไฟฟ้าช็อตตายทันทีและสัตว์ร้ายจะไม่ปรากฏตัวเลยด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามหยางเฉินทนต่อการโจมตีอันน่าสยดสยองและยังต้องการเอาสมุนไพรออกไปดังนั้นสัตว์ร้ายจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องพุ่งออกมาจากภูเขา บทที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบสาม การปรากฏตัวของสัตว์ร้ายนั้นเผยให้เห็นความโกรธของมันอย่างชัดเจน ขณะที่หยางเฉินตกใจสัตว์ร้ายก็เปิดปากที่เต็มไปด้วยเลือดอีกครั้ง หยางเฉินคิดว่ามันจะคำรามอีกครั้งแต่คราวนี้สัตว์ร้ายกลับแลบลิ้นออกมาตรงๆและด้วยความเร็วสูงมาก เมื่อหยางเฉินกลับคืนสติลิ้นของสัตว์ร้ายก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ลิ้นแกนี่ยาวจังวะ หยางเฉินตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงนี่เป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคิดถึงและไม่เคยเห็นมาก่อน และหญ้าชีวิตนิรันดร์ดวงตาฟีนิกซ์โลหิตมังกรเนื่องจากสัตว์ร้ายยืดลิ้นออกมาจึงปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าหยางเฉินโดยตรง แต่หยางเฉินรู้สึกช่วยอะไรไม่ได้เมื่อเขาเห็นสมุนไพรอันล้ำค่าที่อยู่ตรงหน้าเขา เขาไม่สามารถเก็บสมุนไพรทั้งต้นและรากได้ เนื่องจากลิ้นของสัตว์ร้ายเต็มไปด้วยรัศมีแห่งความน่าสะพรึงกลัว พลังโจมตีของมันจึงแข็งแกร่งอย่างมาก และน่าสะพรึงกลัวมากกว่าอาวุธอาถรรพ์ที่อยู่ในมือของนักบูธรรมดามาก ยิ่งกว่านั้น ลิ้นที่ยาวอย่างน่าขันนั้นยังปกคลุมด้วยหนามหนาแน่น โดยแต่ละหนามมีความยาว ห้า เซนติเมตร เมื่อถูกลิ้นของสัตว์ร้ายสัมผัสแล้ว โอกาสที่มันจะหนีออกไปนั้นแทบจะไม่มีเลย และสัตว์ตัวนั้นก็จะถูกหนามเกี่ยวทันที และคิดว่ากว่าที่สัตว์ตัวนั้นจะกำจัดหนามที่หนาเหล่านี้ได้ ร่างกายของมันคงตกอยู่ในปากของสัตว์ร้ายตัวนั้นไปแล้ว ร่างของหยางเฉินเปล่งประกายราวกับสายฟ้า และเขาก็รีบออกไปจากจุดนั้นทันที โดยหลีกเลี่ยงลิ้นที่น่ากลัวของสัตว์ร้ายนั้น หัวใจของหยางเฉินเต้นแรงอย่างมาก และเขาเพิ่งตระหนักถึงความน่ากลัวของสัตว์ร้ายตัวนี้ เขาไม่เคยคาดหวังว่าลิ้นของสัตว์ร้ายนั้นจะเป็นอาวุธมีคม และมันจะปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาด้วยความเร็วสูงเช่นนี้ หากความเร็วของหยางเฉินช้าลงอีกนิด ลิ้นที่น่ากลัวของสัตว์ร้ายคงเกี่ยวคอของหยางเฉินไปแล้ว ไม่ว่าหยางเฉินจะทรงพลังขนาดไหน ก็เป็นเรื่องยากที่เขาจะหลุดพ้นได้ หยางเฉินไม่กล้าที่จะประมาทในขณะนี้ เขาจึงดึงดาบบุตรแห่งสวรรค์ออกมาอย่างรวดเร็ว เขาคิดว่าวันนี้ฉันคงไม่จำเป็นต้องใช้ดาบบุตรแห่งสวรรค์อีก แต่ไม่คิดว่าจะได้หยิบมันมาอีกก่อนจะออกจากที่นี่ หยางเฉินถอนหายใจในใจอย่างลับ ลับ หากเขาไม่มีดาบบุตรแห่งสวรรค์อยู่ในมือ เขาคงไม่สามารถจัดการกับสัตว์ร้ายตัวนี้ในวันนี้ได้ อาจจะพูดได้ว่าแม้แต่ลิ้นสัตว์ร้ายยังสู้มันไม่ได้เลย หลังจากที่หยางเฉินหลบได้แล้ว สัตว์ร้ายก็ยื่นลิ้นออกมาหาหยางเฉินอีกครั้งอย่างรวดเร็ว หนามที่หนาแน่นทำให้ผู้คนสั่นสะท้าน ด้วยความกลัวเพียงแค่มองดู หยางเฉินหลบอย่างรวดเร็ว แต่สัตว์ร้ายนั้นเร็วเกินไปทำให้หยางเฉินไม่มีโอกาสโจมตี ส่ายหัวไปซะ หยางเฉินตะโกนด้วยความโกรธ ทุกครั้งที่สัตว์ร้ายตัวนี้แลบลิ้นอันน่ากลัวออกมา มันจะปล่อยกลิ่นเหม็นที่รุนแรงออกมา ก่อนที่หยางเฉินจะหลบได้ครั้งแรกก็เหม็นจนขมคอ พอสองสามครั้ง เข้าเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังจะตาย เพราะกลิ่นเหม็นนี้ มันเหม็นมากจนเขาแทบจะลืมตาไม่ได้ และน้ำตาก็ไหลออกมาจากดวงตาของเขาตลอดเวลา ในทางเลือกสุดท้าย หยางเฉินสามารถทำได้ เพียงใช้พลังงานบางส่วนเพื่อสร้างม่านกำแพงกั้นตรงหน้าเขาเพื่อแยกตัวเองจากอากาศที่นี่ หยางเฉินรู้ดีว่าหากเขาไม่ทำเช่นนี้ เขาจะไม่สามารถทนต่อไปได้นานก่อนที่จะล้มลง เนื่องจากเมื่อกลิ่นเหม็นที่รุนแรงนี้เข้าสู่ร่างกายของเขา เขาจะรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงภายใน ราวกับว่าเขาถูกกัดกร่อนด้วยก๊าซพิษ โชคดีที่หยางเฉินมีร่างกายแก่นแท้โดยกำเนิดแม้ว่าร่างกายของเขาจะไม่มีเนื้อและเลือดเลยแม้แต่น้อยแต่เขาก็แข็งแกร่งกว่าคนอื่นมากขณะนี้เขาเพียงรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงในร่างกายและไม่ได้รับพิษใดๆไม่แปลกใจเลยที่สมุนไพรเหล่านี้สามารถเติบโตที่นี่มาเป็นเวลานานโดยที่ไม่ต้องเก็บเลยฉันประเมินว่าแม้ว่าจะมีคนมาแม้ว่าจะไม่มีสัตว์ป่าปรากฏตัวพวกมันก็จะได้รับพิษจนตายจากกลิ่นเหม็นและเหตุผลที่จิตใจของเขาได้รับผลกระทบก่อนหน้านี้ก็เห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะพิษในปากของสัตว์ร้ายตัวนี้ หยางเฉินตระหนักได้ในทันใด บทที่ สามพันห้าร้อยแปดสิบห้า ทันใดนั้นสีหน้าของหยางเฉินก็เปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมและร่างกายของเขาห่อหุ้มอย่างแน่นหนา ในส่วนของดาบบุตรแห่งสวรรค์เมื่อหยางเฉินถูกควบคุมเขาก็เลือกที่จะโยนดาบบุตรแห่งสวรรค์ลงสู่พื้นทันที ดวงตาของสัตว์ร้ายนั้นดุร้ายและยังมีแม้กระทั่งเค้าลางของความภูมิใจอยู่ในนั้นด้วยหลังจากพันหยางเฉินด้วยลิ้นแล้วมันก็ส่งเขาเข้าไปในปากที่เต็มไปด้วยเลือดของมันอย่างรุนแรง เมื่อเขาเข้าไปใกล้ปากอันเหม็นเน่าของสัตว์ร้ายนั้นมากขึ้นเรื่อยๆปากของสัตว์ร้ายนั้นก็เปิดกว้างขึ้นเรื่อยๆและฟันขาวอันแหลมคมก็ทำให้หนังศีรษะของเขาชา กรงเล็บของมันแข็งและคมมากดังนั้นเขี้ยวสีขาวของมันต้องแข็งและคมกว่านั้นอีก ถ้าโดนกัดจะมีเสียงดังแน่นอน หยางเฉินดิ้นรนอย่างสิ้นหวังแต่ลิ้นที่น่ากลัวซึ่งเต็มไปด้วยหนามแน่นก็ได้แทงทะลุเสื้อผ้าและเกี่ยวเข้าไปในเนื้อของเขาไปแล้ว หยางเฉินรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงไปทั้งร่างกายเห็นได้ชัดว่าหนามบนลิ้นของสัตว์ร้ายตัวนี้มีพิษอยู่มากเช่นกัน โชคดีที่หยางเฉินมีร่างกายพิเศษและพิษชนิดนี้ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแต่ไม่สามารถทำร้ายชีวิตของเขาได้ หยางเฉินเหยียบพื้นอย่างแรงโดยเอาเท้าแตะพื้นโดยตรงแต่เขาก็ยังไม่สามารถป้องกันพลังอันน่าสะพรึงกลัวของลิ้นสัตว์ร้ายได้เท้าของเขาขุดร่องสองแห่งในพื้นดิน เลือดบนร่างกายของเขายังไหลลงมาในหุบเขาใต้เท้าของเขา ใบหน้าของหยางเฉินซีดเผือดเขาถูกลิ้นมัดไว้นับประสาอะไรกับการหายใจแม้แต่การหมุนเวียนพลังภายในของเขาก็ยังเป็นเรื่องยากมาก ไม่ ฉันต้องไม่ตายในปากของสัตว์ร้ายตัวนี้ หยางเฉินพึมพำอยู่ในใจของเขา ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ชีวิตและความตายมากมายแต่ในที่สุดก็รอดชีวิตมาได้หากตอนนี้เขาต้องตายในปากของสัตว์ป่าหยางเฉินคงไม่เต็มใจที่จะตาย ทันใดนั้นดวงตาของหยางเฉินก็สว่างขึ้นเขาจึงรีบดึงเท้าข้างหนึ่งขึ้นจากพื้นและเตะดาบบุตรแห่งสวรรค์อย่างรวดเร็ว เหตุผลที่หยางเฉินทิ้งดาบบุตรแห่งสวรรค์ไปก่อนก็คือเขาไม่ต้องการให้ดาบบุตรแห่งสวรรค์พันเกี่ยวและถูกควบคุมไปพร้อมกับเขา ในขณะนี้ดาบบุตรแห่งสวรรค์ที่ถูกทิ้งอยู่บนพื้นได้รับการนำมาจัดแสดงไว้อย่างชัดเจน หยางเฉินส่งพลังจิตที่เหลือทั้งหมดของเขาไปยังดาบบุตรแห่งสวรรค์ ครั้งนี้เราต้องสำเร็จและไม่ใช่ล้มเหลว ท้ายที่สุดแล้วนี่คือเส้นชีวิตเพียงหนึ่งเดียว ทันใดนั้นดาบบุตรแห่งสวรรค์ก็ระเบิดออกมาด้วยพลังทำลายล้างและกระโดดขึ้นจากพื้นดินทันที แม้ว่าสัตว์ป่าจะน่ากลัวและมีสติปัญญา แต่สุดท้ายแล้วพวกมันก็ยังเป็นเพียงสัตว์ป่าเท่านั้น นอกเหนือจากความดุร้ายสุดขีด แล้ว ไอ คิว ของพวกมันยังไม่สูงเท่ามนุษย์อีกด้วย เห็นได้ชัดว่าสัตว์ร้ายไม่เคยคาดคิดว่าหยางเฉินยังใช้ดาบบุตรแห่งสวรรค์ได้ แม้จะถูกควบคุมแล้วก็ตาม ดาบบุตรแห่งสวรรค์ตัดปลายลิ้นของสัตว์ร้ายทันที ทิ้งเงาลึกไว้ในหัวใจของสัตว์ร้าย เมื่อเห็นดาบบุตรแห่งสวรรค์ระเบิดพลังอีกครั้ง สัตว์ร้ายก็มีแววของความกลัวอยู่ในดวงตา แต่ความอันตรายมาถึงเร็วเกินไป ทำให้สัตว์ร้ายไม่มีเวลาคิด ก่อนที่สัตว์ร้ายจะปล่อยลิ้นออกมาเพื่อป้องกัน ใบมีดอันคมกริบของดาบบุตรแห่งสวรรค์ก็ได้โจมตีลงบนลิ้นของมันเรียบร้อยแล้ว ฟึบ แม้ว่าลิ้นของสัตว์ร้ายจะน่ากลัว แต่มันก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันต่ออาวุธ และถูกดาบบุตรแห่งสวรรค์ตัดขาดทันที กัน สัตว์ร้ายส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด โดยมีกรงเล็บปิดปากไว้แน่น แต่ก็ยังไม่สามารถบรรเทาความเจ็บปวดจากการถูกตัดลิ้นออกได้ มันสะดุดล้มไปด้านหลัง ทำให้ร่างกายที่อยู่ข้างหลังสั่น และมีก้อนหินพุ่งกระจายไปทั่วท้องฟ้า จู่ๆหยางเฉินก็มีโอกาสได้หายใจหายคอ เขาสลัดลิ้นออกจากตัวด้วยแรงคว้าดาบบุตรแห่งสวรรค์ และพุ่งเข้าหาสัตว์ร้ายในก้าวเดียว